สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เรา random ในแต่ละครั้งนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ บางทีอาจจะได้แนวคิดหรือข้อคิดดีๆกลับไปเนาะ คำทำนายนะคะ เป็นการอ่านข้อความตามหน้าไพ่ที่เรา random ขึ้นมานะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะสิ่งไหนไม่ดีต่อใจขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่เก็บเอาไปคิดใส่ใจเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่ดีนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ และขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆ ที่เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ อ่านหมดเลยก็ถือเป็นกำลังใจดีๆต่อกันเนาะ คำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ พลังงานที่ไพ่จะสื่อก่อนนะคะ วันนี้ไพ่จะให้พลังงานอะไรในสภาวะหรือสถานการณ์ที่คุณอาจจะเคยเจอมาหรือกำลังเจออยู่ก็เป็นได้นะคะ มาดูไพ่ที่เราได้นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมันสื่อถึงความมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆแหละนะคะ ถ้ามองเรื่องของความรู้สึกก็คือการกลับมารักตัวเอง เอาสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหานะคะ พยายามที่จะเอาชนะเพื่อที่แบบให้ตัวเองรู้สึกดี หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงทำให้มันเสร็จตามที่แบบเป้าหมายที่แบบเราตั้งใจไว้นะคะ Strength นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นพลังงานที่สื่อถึงการใช้ความประนีประนอมความอ่อนน้อมในการเอาชนะสิ่งที่มันยากหรือว่าสิ่งที่มันยิ่งใหญ่นะคะ เลี่ยงในการใช้กำลังนะคะ บางครั้งอาจจะสื่อถึงการใช้สติปัญญาในการที่แบบแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็เป็นไปได้ สุดท้ายแล้วใดๆแล้วคือสามารถทำได้ ถ้ามองก็คือมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งในการที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆ ที่มันยาก ความรู้สึกเนาะถ้าดูลิงก์กับ เจ็ดไม้เท้านะคะ มันสื่อถึงว่าคุณกลับมารักตัวเอง คุณทำสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเอง สิ่งที่มันยากที่สุดถ้ามองในเรื่องของความรู้สึกคือ คุณณตอนเนี้ยคือคุณเอาสามารถที่จะเอาชนะ ความทุกข์ ใจหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่มันทำให้กระทบต่อความรู้สึกของคุณ มันดูเข้มแข็งขึ้นแล้วนะตอนเนี้ยนะคะ The Temperance เป็นพลังงานของชาวราศีธนู เป็นพลังงานที่สื่อถึงการปรับ balance ความสมดุลหรือว่าการ heal พลังงานไพ่3ใบนะคะ มองว่า คุณกลับมารักตัวเอง พยายามที่จะเอาชนะ พลังงานที่มันไม่ดีอ่ะที่มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณนะคะ พยายามทำให้ตัวเองเข้มแข็ง เอาชนะสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาด้วยสติปัญญาแหละนะคะ ตอนนี้มองว่าคุณเข้มแข็งคุณอาจหรือบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบฮิวตัวเองก็เป็นได้นะคะฮิวเพื่อที่จะไปต่อนะฮิวไม่ใช่เพื่อแบบว่าเพื่อที่จะกลับ เพราะว่า The Temperance กับ The Strength คือเข้มแข็งแล้วอะเข้มแข็งนะตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะมูฟไปข้างหน้า เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่สื่อถึงคุณรักตัวเองนะเจ็ดไม้เท้า ถ้าสามพลังงานไพ่3ใบก็คือ กลับมารักตัวเองทำตัวเองให้เข้มแข็งฮิวตัวเองเพื่อที่จะมูฟไปข้างหน้าประมาณนั้นนะคะ นี่คือพลังงานไพ่เดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่ไพ่จะบอกนะคะ ไพ่จะบอกถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ที่เราได้นะคะ2ถ้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ คู่รัก partner นะคะ ราชินีถือไม้เท้าพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษ สิงห์ธนูเนาะที่สื่อถึงความเก่งอะนะคะ ความเก่งทั้งในเรื่องของการบริหารการจัดการรวมไปถึงในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ความที่แบบ ตั้งใจทำในสิ่งต่างๆจนประสบความสำเร็จนะคะ แต่การทำครั้งนี้บางทีมันอาจจะสื่อถึงมุ่งมั่นตั้งใจจนบางครั้งอาจจะต้อง ทำอะไรเพียงลำพังแต่ใดๆแล้วสุดท้ายคือประสบความสำเร็จนะคะ10ถ้วยนะพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกที่สื่อถึงความสมบูรณ์ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ7เหรียญพลังงานของชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน คิงถือถ้วยนะคะพลังงานของที่สื่อถึงว่าความรู้สึกที่มันเติมเต็มที่มันนิ่งแล้วอะที่จะแบบให้กับใครสักคนหนึ่งหรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงในสภาวะที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ควบคุมอารมณ์ได้ละที่แบบไม่วอกแวกละนะคะความรู้สึกนี้ก็คือเป็นลักษณะที่แบบว่า มั่นใจในระดับหนึ่งว่าคนนี้คือคนที่ใช่คบก็คือไม่ได้คบแบบคบเล่นๆแต่คบเพื่อที่แบบมองถึงอนาคตเนาะถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ The Tower พลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นการทะเลาะที่รุนแรงหรือว่ามีเหตุที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านเนกาทีฟนะคะเก้าไม้เท้านะคะพลังงานที่สื่อถึง เหนื่อยแหละนะคะถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเหนื่อยแต่ยังอยากที่แบบที่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะประคับประคองไปต่ออะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูต่อ The Fool นะคะพลังงานที่สื่อถึง ความที่ไม่ยึดติดอะไรอะความที่อยากเป็นอิสระความที่อยากจะออกไปหาอะไรสนุกสนุกทำอยากเที่ยวนะคะแต่เป็นการเที่ยวที่แบบในลักษณะที่คือแบบไม่ได้คิดอะไรอะเที่ยวอย่างเดียวคือแบบขอให้มันสนุกได้แบบรีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรประมาณนั้นบางทีอาจจะสื่อไปถึงว่าเที่ยวแบบตามอารมณ์อะไม่ได้คิดไม่ได้ประเมินความเสี่ยงอะไรประมาณนั้นนะคะ ราชินีถือเหรียญพลังงานที่แบบเห็นคุณค่าความเห็นคุณค่าในตัวเองหรือว่าความที่ทำอะไรก็คือนึกถึงในเรื่องของการประเมินผลกระทบที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะสี่เหรียญนะคะพลังงานของชาวธาตุ ดินเนาะมังกรพฤษภกันสื่อถึง การที่แบบหยุดเพื่อที่จะเช็ค หรือการที่ตรวจสอบความรู้สึกว่ามันเป็นในลักษณะที่แบบ ถ้ามองความรักก็คือบางครั้งอาจจะสื่อถึงรักตัวเองมากเกินไป หรือรักตัวเองแต่ก็ไม่อยากที่จะเสียเขาไปอะไรประมาณนั้นนะคะหนึ่งดาบพลังงานของการที่แบบตัดสินใจคิดหนักนะคะ คิดดีๆในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่เราได้นะคะ เรามีพลังงานของ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะแล้วก็พลังงานอะของ The Fool วันอังคารนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ ธาตุนะคะธาตุก็จะมีธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเรามีครบทุกธาตุเลยนะคะนี่มาดูในสิ่งที่ไพ่จะสื่อนะคะ พลังงานที่ไพ่ขึ้นนะคะมองว่า มันน่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ มองว่าคุณเองนะคะอาจจะเป็นครอบครัวแล้วแหละนะคะบางทีอาจจะอยู่กินด้วยกันหรือฉันสามีภรรยาฉันแฟนแล้วนะคะมีในลักษณะที่แบบเป็นครอบครัวเนาะมันมีเหตุการณ์หนึ่งอะที่ผ่านมาที่แบบทำให้คุณ ต้องมาเช็คสถานะความรู้สึกของคุณกับแฟนหรือเปล่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของ การเกิดเหตุทะเลาะกันรุนแรงกันขึ้นมาก็เป็นได้นะคะเพราะดูแล้วตัวคุณเป็นในลักษณะที่แบบเป็นคนที่ทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะ เน้นความถูกต้องนะคะและเป็นคนเก่งอ่ะเป็นในลักษณะที่แบบว่า คุณมองว่าความเก่งของคุณอ่ะ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณค่อนข้างที่จะ ต้องการที่จะเคลียร์แล้วก็ชัดเจนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มองว่าการทะเลาะกันครั้งนี้นะคะมันอาจจะทำให้ คนที่เป็นแฟนคุณ นะคะคนที่คุณคบอยู่ อยากที่แบบ บางทีมันอาจจะสื่อถึงเขาอยากจะออกไปเที่ยวอยากมีความเป็นอิสระอยากมีพื้นที่ส่วนตัวก็เป็นได้เนาะเดี๋ยวเรามาขยาย The Tower ก่อนนะคะ ว่า The Tower มันเกิดอะไรขึ้นถึงมีปัญหากัน ในความสัมพันธ์8ถ้วย8ถ้วยทำไมเป็น8ถ้วย2เหรียญ8ดาบ ถ้ามองดูนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะที่มันเกิดปัญหาทะเลาะกับคุณน่ะมันน่าจะเป็นในลักษณะที่บางทีเขาอาจจะมาขอห่างจากคุณก็ได้ เป็นในลักษณะที่แบบมาพูดคุยมาบอกคุณแหละว่าขอห่างสักพักขอไปใช้ชีวิตอยู่ คนเดียวสักพักก่อนได้ไหมแต่เขายังไม่ได้แบบกล้าที่จะบอกความจริงอะไรบางอย่างจากคุณยังไม่กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์จากคุณนะเพราะดูแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถ้าเขาเจอคนใหม่นะเพราะมันมี2เหรียญขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่เขามาคุยกับคุณว่า ขอห่างกันสักพักขอไปใช้ชีวิต ลำพังเพราะมี8ดาบขึ้นมา เหมือนขอห่างเพื่อที่จะไปอยู่ทบทวนอะไรบางอย่างอะไรประมาณนั้นเพราะ เนี่ยมันก็มี7เหรียญ7เหรียญเป็นพลังงานของการทบทวนพอมีเรื่องของทบทวนมันมีปัญหากันเกิดขึ้น คนคนนี้นะคะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะเขาอาจจะมาบอกกับคุณว่า เขาอยากจะอยู่คนเดียวขอเวลาเขาได้ไหมเราอาจจะห่างกันสักพัก ซึ่งจริงๆเขาน่าจะมีคนหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าบอกคุณเนาะเพราะมันมีเดอะฟูขึ้นมาความที่เขาอยากจะเป็นอิสระกับคุณ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งนะคะ คือทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คุณมองว่าคุณเองมีคุณค่าเห็นคุณค่าในตัวคุณเองอ่ะพูดง่ายๆพอมันเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมา ดูแล้วคุณเองน่ามีความต้องการที่อยากจะเคลียร์ให้มันจบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงแบบ ขอห่างคุณสักพักหนึ่งแต่ไม่ใช่ในลักษณะที่แบบจบความสัมพันธ์นะแค่มาบอกว่าห่างกันสักพักหนึ่งขอเวลาไปคิดทบทวน เรื่องต่างๆแล้วเขาจะกลับมานะคะเป็นในลักษณะที่แบบอาจจะแบบขอตัวไปอยู่ลำพังแล้วไม่ได้ติดต่อคุณอะไรประมาณนี้มันมีเดอะฟูลความอยากเป็นอิสระเขาอาจจะให้เหตุผลคุณว่าอยากออกไปเที่ยวอยากออกเดินทางอะไรต่างๆก็เป็นได้นะเดี๋ยวมาขยาย The Fool ก่อนนะคะ The Fool นะ The Devil พลังงานของชาวราศีมังกร5เหรียญ ไปสิ5ดาบ ถ้ามองดูแล้วนะคะ The Fool มันน่าจะเป็นในลักษณะที่ เขาน่าจะไปติดอะไรบางอย่าง นะคะ มันถึงแบบมันทำให้คุณสัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่ได้แบบให้ความสนใจคุณเหมือนแต่เดิมบางทีมันอาจ จะเป็นในสภาวะที่ คุณสัมผัสได้นะคะในสิ่งที่เขาพูด ว่าเขาไม่ได้บอกความจริงกับคุณนะ เนาะเพราะจริงๆแล้วการที่เขามาบอกคุณว่า เราห่างกันสักพักนึงนะเขาอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวเขาไม่ได้มีการติดต่อจากคุณแต่เขายังไม่กล้าที่จะตัด จบหรือบอกเลิกกับคุณนะ ทีเนี้ยช่วงที่เขาห่างจากคุณไปเขาอาจจะให้เหตุผลว่าอยากไปเที่ยวอยากไปเดินทางอยากไปทำอะไรต่างๆในสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่ความเป็นจริงเขาน่าจะมีติดบางอย่าง นะคะเนี่ยเพราะคุณสัมผัสได้แหละว่าความรู้สึกเขาไม่เหมือนเดิม5เหรียญขึ้นมา มันขัดแย้งในสิ่งที่เขาบอกคุณอันนี้คือในลักษณะหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ มาดูว่าความรู้สึกของเขาเนาะที่มีต่อคุณจริงๆอ่ะมันคืออะไรนะคะ9ถ้วย7ดาบ ณตอนนี้ถ้ามองดูแล้วนะคะ เขาไปหาความสุขจากสิ่งอื่น ซึ่งเขาไม่ได้บอกคุณนะ บางทีอาจจะเป็นในลักษณะ The Devil The High Priestess ขึ้นมา ช่วงที่เขามาขอห่างจากคุณน่ะ เขาน่าจะมีคนอื่น ที่ทำให้เขาสนใจ เพียงแต่เขาไม่กล้าบอกคุณตรงๆ เขาก็เลยแค่ขอห่างจากคุณ ขอไปใช้ชีวิตอิสระเที่ยวทำตามในสิ่งที่เขาอยากจะทำ ซึ่งมันมี The Devil ขึ้นมากับ The High Priestess มองว่า มันน่าจะมีอีกคนเข้ามาแทรกที่ทำให้เขาแบบรู้สึกดี เพราะคุณสัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไป เขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณ เขามีบางอย่างที่ปกปิดอยู่ คนคนนั้นให้ความสุขเขามากกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาปกปิดคุณ สองดาบความลังเล ถ้าดูแล้วเขาลังเลนะกับคุณกับอีกคนหนึ่งที่เขาเจอนะคะ ลังเลในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ The Emperor แต่มองดูแล้วอ่ะ ด้วยความที่คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน เขามีแนวโน้มที่แบบ ถ้าดูอีกคนนึงมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาไปหาความสุขเฉยๆก็ได้ ไม่ได้จริงจัง เนาะ เป็นการที่แอบทำอ่ะ ในช่วงที่แบบขอห่างจากคุณอาจจะลองไปคบกับคนคนนั้นดูอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจริงจัง กับคนนั้น หรือจะยังไงต่อกับคุณ เพราะมันอยู่ในช่วงตัดสินใจในความต้องการของเขานะคะ ถ้ามองดูคนคนนี้นะคะ The Death การจบเพื่อเปลี่ยนแปลงจบอะไรเอ่ย The Hierophant ความถูกต้องศีลธรรม เจ็ดถ้วย ตัวเลือก ถ้าดูแล้วอ่ะ แนวโน้มในระหว่างที่เขาห่างจากคุณสักพักหนึ่งนะคะ เขามีโอกาส ที่จะจบกับตัวเลือก เพราะถ้าดูแล้วคือ The Hierophant ขึ้นมา เขาน่าจะทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ถ้าเขากับคุณเป็นครอบครัวกัน เพราะมันเป็น2ถ้วยขึ้นมาในช่วงสถานะคุณกับ10ถ้วย ถ้ามองดูแล้วคุณกับเขาอ่ะ น่าจะเป็นครอบครัวกันแหละ แต่บางครั้งเขาแค่อาจจะเดินมาบอกคุณว่า ขอห่างกันสักพักนึง ขอไปใช้ชีวิตลำพัง หรือว่าไปทบทวนอะไรบางอย่าง หรือแบบไปการเที่ยวเดินทางลำพังอะไรประมาณนั้น ซึ่งจริงๆแล้วคือในระหว่างที่เขาไป เขาก็มีคนที่แอบคุยอยู่ ซึ่งคุณไม่รู้ หรือบางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้ ถ้าคุณรู้เขาก็จะพยายามทำในลักษณะที่แบบ เหมือนสำนึกผิดอะจบนะคะ ตัดตัว คนที่เพิ่งเข้ามาออกไปจบกับคนคนนั้น ถ้าดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ6เหรียญ กลับมาหาคุณนะคะ ถ้าดูแล้วอ่ะ มันเป็นในกรณีที่ดูจากหน้าไพ่ เขาแอบไปคบ แต่ใดๆแล้วสุดท้ายเขาน่าจะจบกับคนคนนั้น ยอมจบกับมือที่สาม เนาะ7ถ้วยขึ้นมา The Hierophant จบกับมือที่สามไม่กลับมาหาคุณ อันนี้คือในส่วนที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูว่า action ของเขานะคะ เขาจะทำยังไงเขากลับมาหาคุณ ใช่ The Magician เขากลับมา แต่การกลับมาของเขาอ่ะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนะคะ เนาะ The Magician ขึ้นมา เพราะว่าเป็นคนฉลาดในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยอยู่แล้วนะคะ ราชินีถือถ้วย เขากลับมาหาคุณ ยอมเลิกกับมือที่สาม อันนี้คือในส่วนของไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณเนาะ10เหรียญ 10เหรียญความมั่นคง ถ้ามองดูนะคะ บางทีไพ่ตัวนี้มันอาจจะบอกกับคุณว่า คุณมั่นใจในคนคนนี้ไหม คนที่เคย บอกกับคุณว่า ห่างกันสักพักแต่แอบไปคบคนอื่น คือแอบนอกใจอะนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะสำนึกผิดจบกับมือที่สามแล้วกลับมาหาคุณ นะคะ กลับมาพูดจาบลาบลาให้คุณเป็นคนสำคัญ ให้คุณคือหนึ่งเดียวในความรู้สึกที่เขามี พลังงานไพ่ตัวนี้เหมือนถามคุณแหละว่าคุณมั่นใจไหม มั่นใจในความ รู้สึกหรือว่าสิ่งที่เขาบอกกับคุณไหมนะคะ กับการกลับมาของเขาเนาะ คุณคิดดีๆว่าการกลับมาของเขาเนี่ยนะคะ คุณมั่นใจไหมว่า ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาอ่ะ มันยังมั่นคงเหมือนเดิม อาจจะเป็นสื่อในว่า วางใจหรือว่าเชื่อใจเขาเหมือนเดิมไหมประมาณนั้นนะคะ 3ไม้เท้า ถ้ามองดูนะคะ มันเป็นในลักษณะที่แบบให้คุณคิดนะว่าคนคนนี้นะคะ เขาสำนึกผิดเขากลับมา แต่ใดๆแล้วคือเขานอกใจคุณ คุณจะให้โอกาสเขาไหมต้องถามตัวคุณเองว่า ความวางใจหรือว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอ่ะ มันมั่นคงเหมือนเดิมไหม หรือว่ามันออก ไปจากตรงนั้นแล้ว หรือมันออกไปแล้วหมายถึงว่าหมดความวางใจอ่ะ หมดความไว้ใจกับเขาคนนี้แล้ว เป็นในลักษณะนั้นก็คือให้คุณลองดูนะคะ The Judgment ใช่ ก็คือเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนให้คุณดูแหละว่า ผลจากที่เขาทำกับคุณนะคะ การนอกใจถึงจะสำนึกผิดเนาะ มันก็ให้คุณมาถามตัวเองว่าคุณจะสามารถไว้ใจเขาหรือว่ามีความสุขเหมือนเดิมไหม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม มันเป็นในลักษณะที่แบบ เขาเรียกว่า ลองห่างลองใช้เวลาคิดดูนะคะ คุณยังมั่นคงกับเขาไหมสี่ดาบขึ้นมา ขอให้คุณชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองอะนะตอนเนี้ยนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนที่เคยนอกใจคุณ แล้วเขาบอกว่าเขาจบกับมือที่สามเขากลับมาหาคุณ เพราะทางนี้ทั้งนั้นน่ะ The Sun ขึ้นมามันเป็นในลักษณะที่แบบคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่า ไม่ระแวงเขาอะนะคะ เหมือนในลักษณะที่แบบไว้ใจเขา รักเขามีความมั่นคงต่อเขาเหมือนเดิมไหมหรือคุณมีความระแวง ถ้าคุณไม่มั่นคง หรือว่าไม่เชื่อใจเขา 100% มันก็จะ โอกาส น้อยที่คุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ The Empress ตัวนี้มันสื่อถึงว่า ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ เนาะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอคุณจะมีความรู้สึกที่แบบสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ กับการที่แบบไปหาอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ถ้าบอกว่าไพ่สื่อถึงอะไรไพ่บอกให้เราอะตัวคุณเองนะคะ ถามความรู้สึกของตัวคุณเองว่า ถึงแม้เขาจะสำนึกผิดจบกับมือที่สามแล้วกลับคืนมาหาคุณ คุณน่ะมีความรู้สึกมั่นคงกับเขาไหมในเรื่องของความไว้ใจ ยังมีให้กับเขาเหมือนเดิมไหมนะคะ ยังชัดเจนเหมือนเดิมไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้คำตอบว่ายังมีความระแวงอยู่นั่นสื่อถึงว่าความมั่นคงในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันเปลี่ยนไปละ เพราะใดๆแล้วอ่ะคุณยังจะต้องมาคอยระแวงมาคอยหิวตัวเองอีก ความสุขอ่ะ มันก็จะไม่เหมือนเดิม เพราะมันมีความระแวงขึ้นมา เว้นแต่คุณจะปล่อยวาง นะคะ ซึ่งถ้าไพ่บอกตรงนี้มันเหมือนกับในลักษณะ การกลับมารักตัวเองอ่ะคุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็ยังไม่สายเกินไป เนาะเพราะมันมีเด็กถือเหรียญมานะคะ พลังงานไพ่ที่ให้มาเนาะเป็นในลักษณะที่แบบ ถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่สายเกินไปนะอะไรประมาณนั้น นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ให้กับเรามานะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรต่อเนาะส่งท้าย นี่หนึ่งไม้เท้า ก็คือเป็นประมาณว่า ถ้าคุณรักตัวเองพอ ถ้าคุณไม่ไว้ใจเขาเหมือนเดิมมีความระแวงอยู่ความสุขที่คุณมี มันก็จะน้อยลงนะ แต่การที่คุณจะไปเริ่มใหม่มันก็ไม่สายไปนะคะ เพราะมีทั้งเนี่ยเด็กถือเหรียญ หนึ่งไม้เท้าด้วยเนาะนี่แหละก็คือพลังงานไพ่ที่ให้นะคะ เป็นในลักษณะที่บอกว่าเขากลับมาก็จริงอยู่ แต่ต้องถามความรู้สึกของตัวคุณนะคะว่า คุณไว้ใจเขา 100% ไหมยังเหมือนเดิมไหมคุณมีความสุขกับการที่เขากลับมาไหมถ้าคุณมีคำตอบที่ชัดเจนแล้ว ก็อย่าลืมว่าโอกาสใหม่ๆมันยังมีให้คุณเสมอประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ มันก็น่าจะเป็นประมาณในลักษณะที่แบบ ตัวคุณเองกลับมารักตัวเองอะนะคะทำตัวเองให้มันเข้มแข็งฮิวใจตัวเองนะคะมันเป็นในลักษณะที่คนรักนะคะหรือแฟนของคุณอาจจะ มาขอ พูดกับคุณบอกกับคุณแหละในลักษณะที่แบบขอห่างกันสักพักอยากจะไปใช้ชีวิต ในการเที่ยวในการเดินทางในการทำอะไรต่างๆเพียงลำพังซึ่งในระหว่างนั้นน่ะ เขาแอบไปคุยกับคนอื่น นะคะช่วงที่ห่างจากคุณ มองว่าคุณน่าจะรู้แหละเพราะไม่ถ้าคุณไม่รู้เขาจะไม่มีในลักษณะที่แบบว่า สำนึกผิดแล้วจบแล้วกลับมาหาคุณแล้วมาบอกคุณว่า คุณคือคนที่สำคัญเนาะเขาหวนกลับมาหาคุณแหละเขายอมจบกับ มือที่สาม ทีนี้ต้องถามว่าเพราะเขากลับมาความไว้ใจที่คุณมีมันเหมือนเดิมไหมถ้าคุณมีความไว้ใจเขาเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมคุณก็มีคำตอบว่าคุณจะให้อภัยกับหรือไปต่อกับเขาไหมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความไว้ใจที่มีอ่ะมันไม่เหมือนเดิมคุณมีความระแวงคุณต้องมาฮีลตัวเองต้องมาคอยแบบทำให้ตัวเองปล่อยวางไม่คิดมาก นะอันนี้คุณก็มีคำตอบเพราะไพ่บอกว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆมันมีเข้ามาหาคุณเสมอ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคำทำนายวันนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ